วันนี้นะคะก็อยากจะพูดถึงศัพท์อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ เอ เจ ดูโทรทัศน์รายการอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนก็จะใช้คำนี้กันไปหมดกลายเป็นฮิตติดปากอะไรกันขนาดนั้นนะคะ ก็คือคำว่า exclusive นะคะ E X C L U S I V นะคะ แต่ว่าเวลาใช้กันเนี่ยในใน context ที่เวลาเขาพูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ exclusive exclusive อย่างเงี้ย เอ เจ ฟังว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีมันดูไม่น่ารัก เพราะว่าเราเนี่ยยืมภาษาฝรั่งเข้ามาใช้ เวลาที่เอามาประกอบกับประโยคภาษาไทยแล้วอยู่ในสื่ออยู่ในรายการซึ่งคนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นก็น่าจะพูดให้มันดูถูกต้องนิดหนึ่งอาจจะไม่ต้องถึงกับ accent จ๋ามากมายนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็ให้ถูกกับ เสียงที่ออกของเขาจริงๆเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเรามีรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเด็กเนี่ยนะคะรุ่นน้องเราเนี่ย เขาก็ดูเราอยู่นะคะดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าเวลาที่มันมีตัว X นะคะหลายคนก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าตัว X เนี่ยก็ให้ออกเป็น X ไปเลยอย่างเช่น exclusive exclusive บางคนก็จะนึกว่า X เวลาอยู่กับตัวอื่นก็จะเป็น exclusive exclusive อย่างนี้นะเหมือนอย่างเอ่ออันนี้ ไอ เจ ก็แซวเพื่อนตัวเองด้วยซ้ำนะคะเวลาไปอยู่เมืองนอกด้วยกันเวลาเขาจะเรียกใครว่าขอโทษนะคะอย่างเช่นคำว่า excuse me excuse me ขอโทษนะคะจะเรียกใครอย่างเงี้ยบางทีก็จะ excuse me excuse me excuse me <laughs> คือมันไม่รู้ว่าจะ ออก accent ตัว S เนี่ยตอนไหนกันแน่นะคะแต่จริงๆในความเป็นจริงคือเวลามี E X เนี่ยเราก็ต้องออกว่า X ไปเลย X ไปเลยนะคะแบบแต่ว่าไม่ต้อง X แบบ X อย่างเงี้ยแรงเกินไปนะคะมันก็จะมันก็จะเวอร์ไปนะคะดังนั้นเวลาเราจะเรียกใครหรือจะขอโทษนะคะขอทางนิดนึงก็ excuse me excuse me นะคะ excuse me ยังไงตัว X นี่ก็ต้องออกเป็นซึนะคะดังนั้นเวลาเราเราจะพูดคำว่า exclusive นะคะก็ขอให้เป็น exclusive ไม่ใช่ exclusive นะคะมันจะดูดีกว่ากันเยอะค่ะก็หวังว่า คงจะได้ประโยชน์ไปใน ในหมู่ของคนที่อาจจะต้องใช้คำนี้บ่อยๆด้วยนะคะโชคดีค่ะ